สวัสดีค่ะ พบกับครูเหมียวนะคะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ป สี่ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของส่วนประกอบต่างๆของพืช เราเรียนรู้กันมาหมดแล้วอ่าหลายๆอย่าง วันนี้เราจะมาทบทวนทบทวนกัน อ่าตั้งแต่หน้าที่ของรากลำต้นใบและดอกนะคะอ่ะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างอ่าเริ่มแรกเลย ส่วนประกอบพื้นฐานรากลำต้นใบดอกและอาจจะมีผลด้วย กิจกรรม กิจกรรมใดบ้างในขณะที่พืชดำรงชีวิตอยู่พืชใช้กิจกรรมอะไร เรามาดูกันว่า พืชมีกิจกรรมแน่นอนมีสืบพันธุ์มีการหายใจสร้างอาหารมีขับถ่ายด้วยมีการเคลื่อนไหวด้วยแล้วก็มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าพืชบางชนิดสามารถตอบสนองหุบอ้า มีการเคลื่อนไหวได้ อ่ะ พืชใช้ส่วนใดในการยึดพยุงลำต้นดูดน้ำและธาตุอาหารอันนี้เราเรียนกันมาแล้วเรามาทบทวนกันก่อนอ่ะราก รากแน่นอนอ่าเราเรียนมาแล้วมีรากแก้วรากฝอยอ่ารากแขนง รวมรวมแล้วรากทำหน้าที่ในการยึดพยุงลำต้นดูดน้ำและธาตุอาหารเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆนั่นเองอ่า อาจจะมีรากพิเศษขึ้นมา ในที่นี้คือรากแบบรากสะสมอาหารโดยโดย สารอาหารจะมาจากการสังเคราะห์แสงสังเคราะห์แสง ก็ที่ได้ สารอาหารที่ได้ก็จะเป็นแป้งน้ำตาลแล้วก็โปรตีน รากสะสมอาหารก็จะได้แก่แครอทแครอทบีทรูทอย่างนี้ พืชใช้ส่วนใดในการลำเลียงน้ำและลำเลียงธาตุอาหาร ติ๊กตอกจำได้ไหมเอ่ย อ่ะแน่นอนพืชใช้ลำต้น ลำต้นในการลำเลียงน้ำและธาตุอาหาร โดยผ่านท่อลำเลียงน้ำแล้วส่งไปยังส่วนต่างๆ ของพืช อ่ะเขาถามว่าถามว่าพืชที่ปลูกกลับหัวกลับหัวจะลำเลียงน้ำได้ไหมอ่าคำตอบของเราคือ พืชที่กลับหัวจากภาพเลยเห็นไหมเอ่ยมันมีทั้ง อะไรเอ่ย มีผลด้วยเออมันโตได้ดังนั้นพืชที่กลับหัว น่าจะที่จะเป็นไงเอ่ย อ่าลำเลียงน้ำได้นั่นเองอ่าโดยเขาบอกว่าการลำเลียงน้ำของพืชเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแรงโน้มถ่วงไม่ว่าจะกลับหัวหัว ตีลังกาหรือหัวตั้งไม่เกี่ยวกันเลยมันขึ้นอยู่กับการคายน้ำของพืชอ่าการคายน้ำของพืช หรือการดูดน้ำของพืชนั่นเอง อ่ะ คราวนี้วันนี้เลยหัวใจสำคัญของวันนี้คือพืชใช้ส่วนใดในการสร้างอาหารและสังเคราะห์แสง พืชใช้ใบในการสร้างอาหารและสังเคราะห์แสง คราวนี้เรามาดูกันว่าใบ อ่า สร้างอาหารยังไง อ่า มาดูกัน อ่า ใบจะสร้างอาหาร อ่า สร้างอาหารเลย อาหารที่ใบสร้างก็จะเป็นน้ำตาล อ่า น้ำตาลแล้วก็แป้ง อ่า โดยอาหารที่สร้างไว้เนี่ยจะถูกลำเลียงไปให้ส่วนต่างๆของพืช อยู่ในรูปของแป้ง แล้วก็จะสะสมไว้ในไว้ที่ใบ อ่ะ มาดูกันว่าพืชสังเคราะห์แสง มีการสังเคราะห์แสงสร้างอาหารสังเคราะห์แสง พืชใช้อะไรในการสังเคราะห์แสง พืชจะใช้สี่อย่างในการสังเคราะห์แสงในการอันที่หนึ่งคือแสงแน่นอน แสงแดด แสงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ อ่า แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์คือตัวนี้ อ่า จะเข้ามาทางใบหรือปากใบ เอามาทางปากใบ อ่า ในคลิปที่แล้วครูบอกไปแล้วว่าปากใบหน้าตาเป็นยังไง ใบหรือปากใบ แล้วก็น้ำที่ลำเลียงผ่านทางลำต้น อ่า เป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบ อีกหนึ่งส่วนสำคัญก็คือสารสีเขียวที่อยู่ในใบพืช อ่า อยู่ในใบพืช สารสีเขียวนี้เราเรียกว่าคลอโรฟิลล์ การสังเคราะห์แสงจึงใช้สี่ส่วนสำคัญนี้ อ่า ในการสังเคราะห์แสง โดยเมื่อสังเคราะห์แสงพืชจะได้น้ำตาล น้ำตาล อ่า แล้วก็ พอได้น้ำตาลปุ๊บ น้ำตาลเนี่ยจะถูกลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืช ก็คืออาหารนั่นเอง ลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืช อีกส่วนหนึ่งถูกปรับเปลี่ยน อ่า ปรับเปลี่ยนมาในรูปของแป้ง เก็บไว้ที่ใบ อ่า แล้วก็ พืช ก็จะได้แก๊สออกซิเจนด้วย อ่า สังเคราะห์แสง เมื่อสังเคราะห์แสงแล้วสิ่งที่ได้ก็คือแก๊สออกซิเจน อ่า อ่ะ การสังเคราะห์แสงของพืช อ่า เราบอกไปแล้วเมื่อกี้คือได้ อ่า ได้น้ำตาลเนาะ เราก็เก็บไว้ในรูปของแป้ง อ่า เราสามารถที่จะมาตรวจสอบค้นหาว่าพืชใบนั้นๆเนี่ยมีแป้งหรือไม่มีแป้ง โดยการใช้สารละลายไอโอดีน เอาไปหยดไว้นั่นเอง อ่า ไว้หยดไว้นั่นเอง พอหยดไปปุ๊บ ก็จะเกิดปฏิกิริยาขึ้นมา อ่า มี อะไรเอ่ย อ่า ดูอันแรกเลย อ่า ใบชบา ด่างก่อนต้ม อ่า ก่อนที่ทด- ทดสอบเป็นสีเขียวบ้าง สีขาวบ้าง อ่า พอต้มแล้วทดสอบปุ๊บ อ่า ใบชบาเปลี่ยนสี อ่า มีแป้ง มีน้ำตาลก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน อ่า เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนั่นเอง อ่า ให้เราจำง่ายๆ เราสามารถตรวจสอบหาแป้งในใบโดยการใช้สารละลายไอโอดีนนะคะ อ่า อันนี้ทบทวนนะ เพื่อใช้ส่วนใดในการสืบพันธุ์ อ่า ก็คือดอก เราเรียนกันไปเมื่อ คลิปที่แล้ว อ่า ดอกมีหน้าที่สำคัญก็คือการสืบพันธุ์ อ่า พันธุ์ ผ่านอะไรเอ่ย ผ่านดอก โดยดอกมีองค์ประกอบสำคัญสี่ส่วน จำได้ไหมเอ่ย ก